ครับผมสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้แอดต้อมมาชวนทำเมนูเด็ดเมนูอร่อยอีกแล้วนะครับสูตรอร่อยระดับภัตตาคารเลยนะครับผมสำหรับเมนูหมูผัดพริกไทยดำนะครับนี่ครับน่าทานไหมครับน่าทานไหมครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะบอกเคล็ดลับและวิธีการทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับคอยติดตามอย่ากระพริบตาเลยนะครับผมนี่ครับกำลังจะเสร็จแล้วนะครับผม หอมน่าทานนะครับผม แจกสูตรฟรีๆเลยนะครับเพื่อนๆครับทำง่ายขายดีมีประโยชน์ด้วยนะครับหมูผัดพริกไทยดำนะครับผมวัตถุดิบก็จะมีหมูเนื้อแดงนะครับหมูเนื้อแดงนะครับล้างให้สะอาดครับขยำด้วยเกลือล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็หมักด้วย ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันพืชอย่างละนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ขยำหมักไว้สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับหมูเขาจะนุ่มนะครับผม ส่วน ปกติจะใช้พริกหวานหรือพริกระฆัง3สีนะครับช่วงนี้แพงผมก็เลยเปลี่ยนเป็นพริกหยวกแทนนะครับแล้วก็มีต้นหอมกระเทียมกลีบพริกไทยดำและพริกไทยขาวนะครับ นะครับ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้านะครับหรือว่าพริกแดงจินดานะครับผมเครื่องปรุงก็จะมีซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย น้ำตาลทรายนะครับผมแล้วก็ซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับ แล้วก็มีส่วนของหอมหัวใหญ่นะครับเมื่อสักครู่นะครับลืมบอกนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็หั่นครับเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหรือหั่นประมาณนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ส่วนของต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆนะครับ ทุบกระเทียมบุบกระเทียมแล้วก็โขลกพริกไทยดำพริกไทยขาวนะครับหรือว่าจะปั่นก็ได้นะครับส่วนพริกหยวกก็หั่นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ นะครับถ้าเป็นพริกระฆังหรือพริกหวานก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ นี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับเตรียมความพร้อมสำหรับการผัดนะครับผม ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับลงไปเจียวให้หอมนะครับ กระเทียมที่เราสับไว้เมื่อสักครู่นะครับ ผัดกระเทียมให้หอมแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะครับ ชอบมากชอบน้อยแล้วแต่นะครับใส่ไปนะครับ เนื้อหมูก็ล้างอย่างสะอาดจะเพื่อนๆจะเห็นว่าสีน่าทานนะครับ สีของหมูนะครับผม จากนั้นใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับใส่ไปอย่างละหน่อยนะครับผม ครับขั้นตอนต่อไปนะครับซีอิ๊วดำนิดหนึ่งครับเพิ่มสีสันนะครับผม แล้วก็ผัดให้คลุกเคล้าไปให้ทั่วนะครับให้หมูพอสุกนะครับผม สังเกตว่าหมูจะนุ่มนะครับจากนั้นก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะครับ หอมหัวใหญ่จะมีความหวานมีความหอมนะครับผม ครับสำหรับเมนูนี้นะครับมีประโยชน์นะครับผมสำหรับ พริกไทยดำก็จะช่วยแก้อักเสบนะครับแก้ปวดเมื่อยตามข้อนะครับไขข้อแล้วก็ ลำไส้และก็กระเพาะอาหารนะครับผม แล้วจากนี้ก็ใส่พริกหยวกลงไปนะครับตามด้วยพริกแดงนะครับใส่ลงไปผัด แล้วก็น้ำตาลทรายหน่อยนึงนะครับ เป็นเมนูที่มีประโยชน์นะครับแต่อย่าทานมากนะครับสำหรับพริกไทยดำนะครับเพราะว่าจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะนะครับแล้วก็จะทำให้ท้องอืดได้นะครับผมทานปริมาณพอควรนะครับครับจากนั้นใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบแบบผัดแบบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่น้ำลงไปเลยนะครับ และก็พอให้ไทยดำไปนะครับพริกไทยดำพริกไทยขาวที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับ
ก็โรยพริก หยวกสุกก็พอนะครับผม
นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบแบบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่น้ำนะครับผัดให้เขาแห้งไปนะครับ ก็เป็นเมนูที่หาทานยากอีกหนึ่งเมนูนะครับ ให้เพื่อนๆไปทำทานนะครับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับผมจะชอบผัดแบบน้ำขลุกขลิกครับผมก็เลยต้องใส่น้ำลงไปนะครับผม นะครับเป็นเมนูที่มีประโยชน์นะครับผมผักเราไม่ต้องให้สุกมากนะครับผมก็จะเป็นกรุบๆกรอบๆนะครับผมทานอร่อยนะครับ จากนี้ก็โรยต้นหอมลงไปเลยนะครับผัดคลุกเคล้าสักพักหนึ่งแล้วก็ตักใส่จานเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเป็นเมนูเด็ดเมนูอร่อยอีกหนึ่งเมนูนะครับ น่าทานจริงๆเลยนะครับผม ทานข้าวสวยร้อนๆนะครับอร่อยนะครับผม ตักเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับ นี่ครับผมน่าทานนะครับอีกหนึ่งเมนูที่ ต้อมแนะนำในวันนี้นะครับผม ครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีนะครับก็แนะนำนะครับผมนี่ครับอร่อยนะครับ ควันหอมฉุยเลยนะครับเพื่อนๆครับ น้ำของผัดก็คลุกข้าวได้อร่อยนะครับ ถ้าไม่ชอบน้ำอย่าลืมนะครับไม่ต้องใส่น้ำลงไปนะครับเวลาผัดนะครับผมเขาก็จะแห้งนะครับผม นะครับมีประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้ครับผม แก้ปวดแก้อักเสบไขข้อนะครับช่วยได้นะครับผม แก้หวัดด้วยนะครับพริกไทยดำพริกไทยขาวนะครับ น่าทานจริงๆเลยนะครับเนื้อหมูก็นุ่มนะครับผม หมักโดยวิธีธรรมชาตินะครับผมนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หิวหรือยังครับถ้าหิวก็มาทานด้วยกันนะครับและเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อม Channel 53ด้วยนะครับผม นี่ครับน่าทานนะครับ พริกหยวกก็สุกกำลังดีนะครับไม่สุกมากเกินไปนะครับผม นะครับ นี่ครับสีสันน่าทานด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ครับสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจต้อมนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ครับมาทานด้วยกันครับสวัสดีครับ